สวัสดีทุกท่าน ฉันชื่อ Alice Chong มาจากยะโฮบารู ตัวฉันเอง มีผลข้างเคียงหลังผ่าตัด ก่อนหน้านี้ปัสสาวะเป็นเลือด ทำให้ไตและท่อปัสสาวะ ต้องผ่าตัดไตและท่อปัสสาวะ ผลข้างเคียงหลังผ่าตัดเยอะมาก ใช้ชีวิตในแต่ละวัน พูดได้คำเดียว เจ็บ รักษาทุกวิถีทาง ใครว่าอะไรดี อันไหนใช้ดี แบบดั้งเดิมหรือแบบสมัยใหม่ก็ดี ฉันก็ซื้อหมด หนึ่งปีมานี้ ฉันใช้เงินชดเชยกว่าห้าหมื่นใช้เกลี้ยงหมด ตอนที่ใช้หมด ฉันโชคดีมาก ได้เจอด็อกเตอร์มาเกรส แนะนำให้ฉันใช้เลย่า ฉันเอามาใช้ตรงจุดที่ผ่าตัด นอนกอดด้วย กลางวันดื่มน้ำปรับโมเลกุล ยาปรับโมเลกุล ปรับโมเลกุลกับทุกสิ่ง ใช้แล้วมีความสุขมาก มีสิ่งเหลือเชื่อก็คือ ปัสสาวะของฉันมีกรดเกินมาตรฐาน กางเกงในก็เหม็นเปรี้ยว ไม่กล้าดม แต่อาการปวดลดลง กินดีหลับสบาย ฉันเชื่อในเลย่า ที่ปรับสุขภาพเราให้ดี ฉันขอบคุณที่ได้รู้จักเลย่า ขอบคุณมากค่ะ